กระทรวงสาธารณสุขเชิญชวนกลุ่มเสี่ยงเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีนะคะหวั่นการระบาดในช่วงนี้ค่ะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าขณะนี้กำลังเร่งประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนกลุ่มเปราะบางและกลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปด
ขึ้นบัญชีไว้ ก็จะไม่ต้องเสียตังค์นะครับหลักเกณฑ์ในวิธีการเนี่ยจะต้อง เพราะว่า
สามารถมารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ตามสถานบริการสาธารณสุขฟรีเพราะไข้หวัดใหญ่ถือว่าอยู่ในช่วงฤดูกาลการระบาดโดยประชาชนไม่ต้องลงทะเบียน
ชื่อด้วย เดียว ส่วน ที่ ไม่ได้อยู่ในกระทรวงโดยตรงตรงนี้ก็เขาจะ ได้ขึ้นบัญชียา ใน ในหลายประเภทไว้ที่ขึ้นบัญชีก็ไปไม่เสียตังค์แต่ว่าเรื่องของเชื้อ หวัดใหญ่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมาเป็นฤดูกาลมันไม่ได้มาเป็นทั้งปีนะครับก็จะมีเฉพาะ หก หกศูนย์แปดนะครับเปราะบางครับใช่ครับ
รัฐมนตรีคะการเข้าถึงวัคซีนนี่ง่ายไหมคะตอนนี้
ก็ไปได้เลยฮะก็ขนาดเราที่นี่ยังเอามาได้ หกศูนย์แปด
จำเป็นต้องต้องลงทะเบียนหรือว่าอะไรล่วงหน้าอย่างนี้
ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง